เงินดิจิตอล หมื่น บาทซื้ออะไรได้บ้าง อี พี สอง ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่บอกว่าเงินดิจิตอลนั้นมีใครที่จะได้บ้าง มาดูกันว่าคราวนี้ซื้ออะไรได้บ้างนะครับ list ตามนี้เลย ซื้อสินค้าอาหารเครื่องดื่ม สินค้าอุปโภคบริโภคได้ ใช้จ่ายกับค่าบริการต่างๆ ไม่ได้ ซื้อสินค้าออนไลน์ได้ไหม ก็ไม่ได้ และแน่นอน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผลิตภัณฑ์ยาสูบ กัญชา พืชใบกระท่อม ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับกระท่อมและกัญชา ก็ซื้อไม่ได้ ไม่สามารถนำไปซื้อบัตรกำนัล เงินสด ทองคำ เพชร พลอย อัญมณีได้นะครับ เงินเอาไปชำระหนี้ได้ไหม ก็ไม่ได้เช่นกัน จ่ายค่าเทอม ค่าเรียน อันนี้ก็ไม่ได้ จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ซื้อน้ำมัน เชื้อเพลิง ก๊าซธรรมชาติต่างๆ แก๊ส อันนี้ก็ไม่ได้ และแน่นอนนะครับว่าห้ามแลกเปลี่ยนเป็นเงินสด ห้ามแลกเปลี่ยนในตลาดต่างๆ อันนี้ไม่ได้เด็ดขาด โดยเงินดิจิตอลนี้สามารถซื้อสินค้าได้ทุกร้าน ไม่จำกัดเฉพาะร้านที่อยู่ในระบบภาษี ไม่จำเป็นต้องจด แวต ร้านค้ารถเข็น ร้านโชห่วย ร้านค้าที่อยู่บนแอปเป๋าตัง สามารถใช้ได้หมด แต่ต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ และร้านค้าจะขึ้นเงินได้ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้น พี่น้องชาว ISAN Insight and Outlook มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างกับโครงการนี้ เสนอความเห็นใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะ ติดตามสรุปข่าวอีสาน One Minute ได้ที่ ISAN Insight and Outlook ได้เลยนะครับ